อ่าทีนี้เราก็จะมาเริ่มรอบ ที่สามรอบต่อมากันนะคะ อ่าก็ โซ่สองนะคะ พันหัวเข็มอ่าทีนี้เรา จะถัก ลงไปตรงอันนี้นะคะ จิ้มลงไปในอันนี้ อืม ถักเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะถัก หนึ่งครั้งในแต่ละหลักไปเรื่อยๆเลยจะไม่มีการทำตัว วี อะไรแล้วนะคะ อ่าถักไป จนกว่าจะครบรอบ อุ้ย อ่าหลักสุดท้ายนะคะ อืม มันจะเริ่มตั้งแล้วนะคะ หลักสุดท้ายอ่าพอเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมกันเลย อุ้ย เชือกร่มนี่มันจะถักยากนิดนึงนะคะมันแข็ง อ่านี่นะคะ ทีนี้ตั้งแต่ แถว แถวนี้เป็นต้นไปนะคะเราก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะถักไปเรื่อยๆจนความ จนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ นี่ อันนี้ถ้าเป็นอันนี้นะคะก็จะถักขึ้นไป ทั้งหมด นับตั้งแต่ อันแรกเลยนะคะ แถวแรกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ อ่าพอถักไปแล้วแปดเราก็จะถักเฉพาะ อ่าครึ่งหลัง อ่าปกติเราก็จะถักเป็นรอบๆใช่ไหมคะถักรอบวนไปวนมาใช่ไหมคะแต่พอเราเห็นว่าเออได้ได้ความความ อ่าขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะถักแค่ครึ่งเดียว ก็คือสมมุติว่ามันมันมา อ่าถึง อ่าครบรอบตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ถักขึ้นไปอีกอ่าพอถักไปถักไปถักไปพอถึงตรงนี้ เราก็ใช้โซ่สองอ่ะแล้วเราก็พลิก พลิกงานนะคะเราก็ถักไปถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยพอถึงสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็ถักโซ่สองแล้วเราก็จะพลิกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนแล้วเราก็ลองลองพับลงมาดูว่าเออพอพอได้แล้วยังนะคะว่า ฝากระเป๋าประมาณนี้ แล้วอันนี้นะคะที่ทำเป็น เหมือนก้นหอยแบบนี้นะคะก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อ่าสมมุติว่า เราจะทำก้นหอยเลยนะคะ ก็ถักโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มนะคะเว้นไปหนึ่งช่องถักอีกช่องหนึ่งนะคะ ถักพอหนึ่งคอ ถักไปห้าครั้งนะคะ หนึ่งแล้วนะคะเมื่อกี้ สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมคะ นี่นะคะถักพอหนึ่งคอไปห้าครั้งสองสามสี่ห้า แล้วเราก็เว้นเว้นหนึ่งช่องนะคะ จิ้มลงไปในช่องถัดมา เกี่ยวไหมขึ้นมาได้สองพันหัวเข็มปลดให้หมดเลย อ่ามันก็จะได้เปลือกหอยหนึ่งอันแล้วนะคะ เราพันหัวเข็มเว้นไปช่องหนึ่ง ถัก ถักในช่องนี้นะคะ อ่าก็เหมือนเดิม ถักพอหนึ่งคอทั้งหมดห้าครั้งอ่าหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า อ่า ก็เว้นหนึ่งช่องนะคะ เว้นช่องนี้มา มา จิ้มลงไปในช่องนี้ อ่า ก้นหอย ที่สองของเรา นะคะ อืม แล้วทีนี้ มันจะมีเห็นไหมคะว่ามันจะมีช่องไว้สำหรับใส่กระดุม ไว้สำหรับใส่กระดุม ช่องอันนี้นะคะ ก็ เราก็จะ คือ อืม เราจะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เอ่อ เราจะแกะ แกะหอยก่อนนะคะ แกะก้นหอยก่อน อ่า ตอนถักมา ถึงตรงกลางนะคะ อ่า เราก็ประมาณเอาว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ถักไปอีกช่องหนึ่ง อืม อันนี้ เราจะต้องถักโซ่สักสองนะคะ แล้วเราก็ถักพอครึ่งคอลงไป หลักถัดมา การทำแบบนี้มันก็จะเกิดเป็นช่องเห็นไหมคะ แล้วเราก็ ถักต่อ จนครบ ตอนที่ทำเมื่อกี้ก็ลืมนะคะ ลืมเว้นไว้สำหรับ รังดุมของเรา อ่า ก็เชื่อม อุ้ย ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเวลาเราทำหอย ไอ้ก้นหอยเมื่อกี้ใช่ไหมคะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย มันก็จะดึงขึ้นไปอีก มันก็จะดูเป็น เป็นช่องนะคะ ก็ สาธิตให้ดูพอเป็น พอเป็นไอเดียนะคะ ก็ลองถักตามกันดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ